ก็ฝันแล้วฝันว่าในในว่ากระท่อมน่ะในในกระท่อมเป็นบ้านเป็นบ้านเล็กแค่เอวน่ะเป็นกระท่อมเล็กขึ้นมาแค่เอวเป็นกระท่อมญยกคาอยู่ตรงปากถ้ำตรงนู้นก็ว่ามีปูน่ะเขาบอกว่าเขาพูดเด็คนลุกเลยเขาบอกว่าเลขมันออกแล้วเขาบอกเลขออกแล้วเขาเขียนเขาเขาดึงมันใส่กระดาษมาเขาให้หกแปดสามเขาบอกให้หกแปดสามเขาบอกเลขตัวนี้มันออกออกเลขตัวหน้านะเขาเขียนมาให้ ส,สวัสดีครับสวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทีวีนะครับ <Wow. S 1> กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดต้องสีแดงๆเลยครับเพื่อบ่ให้พลพาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิง่งให้น้ำแนครับรูปกระดิง่งกิงก้งกิง้งกิ้งกิ้งกิ้งกดนำครับื่อล,ลูกคีย่ำได้ทันสิบปริพาทคลิปและสิบปริพาทข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ติดกดครับผมขอบคุณครับบอกเลขเลขนี้มันออกหน้าเลขออกแล้วฉะนั้นก็เจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้าเขขึ้นไปเขาบอกว่าไปดูไปดูในทงเขาบอกไปดูซิเลขเลขในทงนั่นแหละเลขในทงถูกบอกแต่ทงนี้มันอยู่มันอยู่บ้านผู้กุมแสนให e ้ไปดูเขาบอกอย่างเงี้ยแต่ในความฝันว่าตัวเองครับขึ้นไปขึ้นไปในกระท่อมแล้วก็เปิดก็คอมเมน มีแบบเหมือนครูอะไรก็เขาไอที่บูชากันนะมี <Yeah. S 1> รูปปั้นนุ่มๆมนีีหลายๆายอย่างแล้วก็ไปนั่งดูในทงแล้วก็ไปนั่งไหว้แล้วก็เปิดเปิดดูทงทงก็พับไว้เป็นพับเป็นพับพับเป็นสามเหลี่ยมทงก็พับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เปิดดูเเปิดดูตงกลีบมันก็เห็นเลขก็เห็นเลขอยู่หลายเลขอยู่แต่ตว่ามันจะพูดหมดมันก็เยอะเรามาตามความฝันของพี่แนงนะคะโอ้จะล่มนะคะท่านผู้ชมนะคะเห็นเยอะมากเลยนะคะมาตาม นะคะพี่แนงฝันแม่นนะคะห้าศูนย์เก้าสามทะเบียนรถนะคะก็ตัดเล่นเอานะคะก็เอาไปห้าศูนย์เก้าสามนี่ปะใช่ไหมห้าศูนย์เก้าสามทะเบียนรถ 5, 0, แล้วก็พี่แนงให้ข้างบนก็เจ็ดห้าสี่ศูนย์เจ็ดห้าสี่ศูนย์ค่ะพอตัดเล่นเอาพี่นางพี่แนง, <5, S 2> งก็ยังพูดอยู่นะว่าให้ตัดเล่นเอาครับเอาห้ตัดเอาเพราะว่าฝันงวดก่อนพูดถึงเรื่องของฝันมันทำอยู่แต่เรื่องเดิม,ดมก,ก็จะตีมาก็ตีเป็นเลขลงโพสูงแต่ว่า ถ้าตีเป็นครเมรเครเมรเราเนาะเราเอากระเพะกระเพกระจรกตะชุกก็นดักทองเอาไว้ก็ก็ก็หาเหยกิดเกก็กาวกบาลเกิดได้ปรเกิกไอ้แพมนะกิดเกิดก็กาวแล้วก็ดักน้ำกระชุกไปไดักใส่ถุงให้ก็กลมในถุงก็ศูนย์แ้แต่ว่าตีเป็นสี่ศูนย์ปูลงปูลงปูี่เท่ากที่เท่าห่อใบบัวแล้วก็ใส่ถุงให้ มาตีครับเรื่องมันไอ้นัรนเราก็ตีผมก็ตีเป็น4 0 0 4อะไรเงี้ยตีเป็นอย่างเงี้ยก็ตีเป็น4 0แล้วก็ตีเป็น7 7 4 0ไม่ไม่7ก็5 4 0อะไรเงี้ยตีะให้สี่ตัวเลยเนาะตอนแรกเนาะ7 5 4 0ครับแล้วก็มาฝันอีกว่าขับรถขับขับรถเอ็นฟิว่าขับรถเอ็นฟิวทะเบียนเขาก็5ห9 3ศูนยะเบียนรถเขาก็มีเอฟซีทูกับพี่อยู่ก็ฝันไปกินข้าวกับ บ้านนานาสุ่มก็ว่ากินข้าวก็เผาศพอีกสี่สบก็ว่ามีศูนย์ยังว่ามีก็จะถึงมั่นใจว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ไม่ศูนย์สี่ก็ศูนย์ห้าศูนย์หกแต่ศูนย์หกไม่เอาว่าว่าเอามันมีเจ็กับห้าก็ต้องตีว่าลากมาว่าตอนนั้นว่าให้ตัดเอาเพราะตะเขียนไปมีเจ็ดสี่ศูนย์กับห้าสี่ศูนย์ก็ว่าให้ตัดเอาไอ้สามตัวนี้ให้ตัดตัด กลับมากลับมากลับไปกลับมาตะดเลนดาวสองตัวก็ได้ทั้งสามตัวโต๊ดเนาะแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างหมดเลยครับ่ะมาตามมาตามวันนี้ก็ฝันแล้วเนาะก็เขียนไม่ว่าเขาเขียนอะไรเขาเขียนห้าห้าศูนย์เก้าเก้าเก้าห้าศูนย์เขเขียนเอาไว้ก็เขียนอะไรแต่ไม่ได้ซื้องวดที่ผ่านมาก็ไม่ซื้อหวยซื้อไม่ไดก็เครียดเขาเครียดใครหวยไม่ออกใคหวยไม่ออกคดี้ที่มันเหลือแล้วก็เหลื่อยทะถูกด้วยมันเหลือตัวถูกด้วย ช่ก็เหลือคนูอื่นก็ขายศูนย์เจ็ดหมดนี่ไปดึงให้ใครใครไม่เอาศูนย์เจ็ดดึงให้ลูกค้าสามเสียเจ้าชุดสามใบอยู่สองชุดชุดไอเล็กใบมันอยู่สามใบก็ดึงให้ใครเขบอกแมวล็อกซูนเจ็ดมันเพิ่งออกเจ็ดศูนย์ไออจห้าเจ็ดวันนั้นก็บหม้อเรล็อกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอะไรเงี้ยก็ดึงซูนเจ็ดให้เขาไม่เอาไม่เอาก็แปะขายขายจนถึงบ่ายสองบ่ายสองครึ่งก็ไป ตีโบเชีตก็ตาครับมีตาพนักนกระทรวเลือเหลือกี่ใบคะเหลือกี่ใบคะเหลืออยู่เยอะอยู่เหลืออยู่ห้าสิบใบมั้งประมาณนี้แหละตัวที่ถูกนะคะตัวที่ถูกเหลืออยู่ทั้งหมดมันเก้าใบซูนเจ็ดจะได้พี่ในงหมดเลยครับซูนเจ็ดก็ให้ตาเพราะว่าตัวเองก็อยากจะขายซูนเจ็ดด้วยเพราะซูนเจ็ดมันเหลือปลาเพื่อนเหลือเยอะกว่าเพื่อนก็อยากจะขายให้มันออกมั่งซูนเจ็ด้า ดึงให้ใครใครไม่เอาก็เหมือนว่ามันเป็นโชกของเราเนาะใช่ค่ะก็ได้มาเก้าใบเก้าใบเนาะคกับเก้าใบเขาอีกจ้าดึงไว้ความฝันด้วยเนาะพี่เนาะค่ะเอามาตองวดเลยวันที่สิบหกนีก็ฝันแล้วฝันว่าในในว่ากระท่อมน่ะในในกระท่อมเป็นบ้านเป็นบ้านเล็กแค่เอวน่ะเป็นกระท่อมเล็กขึ้นมาแค่เอวเป็นกระท่อมหญ้าคาอยู่ตรงปากท่านของนนก็ว่ามีปูน่ะเขาบอกว่าพูดหรือคนรุกเลยเขาบอกว่า เลขมันออกแล้วก็บอกเลขออกแล้วเขาเขียนเขาเขาดึงมันใส่กระดาษมาเขาให้หกแปดสามกระบอกเลขตัวนี้มันออกออกเลขตัวหน้านะเขาเขียนมาให้เขาบอกเลขเลขนี้มันออกหน้าเลขออกแล้วทีนี้ก็เจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้าเขขึ้นไปเขาบอกว่าไปดูไปดูในทงก็บอกไปดูซิเลขเลขในทงนั่นแหละเลขในทงถูกบอกแต่ทงนี้มันอยู่มันอยู่บ้านผู้กุมแสนให้ไปดูเขาบอกอย่างเงี้ยแต่ในความฝันว่าตัวเองครับข a, ึ้นไปขึ้นไปในกระท่อมแล้วก็เปิดก็ก็เม้น มีแบบเหมือนครูอะไรกัะเขาไอที่บูชากันนะมีรูปปั้นนู่นมีหลายหลายอย่างแล้วก็ไปนั่งดูในทงแล้วก็ไปนั่งไหว้แล้วก็เปิดเปิดดูทงทงก็พับไว้เป็นพับเป็นพับพับเป็นสามเหลี่ยมทงก็พับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เปิดดูเปิดดูตมกลีมมันก็เห็นเลขก็เห็นเลขอยู่หลายเลขอยู่แต่ว่ามันจะพูดหมดมันก็เยอะเยอยะจ้อันนี้ <c oughs> ทงชาติห่ะคะเรียกว่าทงอะไรคะมันไม่ใช่ทงชาติทงเหมือนเขามีงานบุญงานอะไรเขาปักนะทงแบบทง เหมือนงานศกง,งานอะไรเขาปักแล้วงานบุญงานขึ้นบา้าน,นอะไรเงี้ยเขาเป็นยาวเป็นธงยาวๆอย่างเงี้น<ช>แล้วก็เขามาปักแล้วก็มีธงสีเหลืองสีเขียวสีแดงอะไรเงี้ยนะธงเหมือนธงพระธงอะไรเงี้ยนะแล้วก็เขาพ,พ,พับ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 กันพับใส่ใส่บุญผานก็พับสี่เหลี่ยมใส่บุญผานแต่ว่าถา้ถาถ้าตีถ้าตีก็สามแปดแปดสามอะไรเงี้ยถ้าตีก็อันนี้เดี๋ยวตีทีหลังมันเพราะว่ารอยฝันมันแม่นกว่านี้ก่อนโค้ดสุดท้ายเนาะ ทงก็ถูกแล้วพี่เนาะทงก็ถูกแล้วตัวเลขข้าอีกแน่นอนก็ไปดูก็ในคำฝันปูปูขาวนะเขาบอกว่าเลขนี่ยอยู่อยู่ที่ทงปูกมแสนเขาบอกอย่างเงี้ยบอกให้พี่ดูแต่ในคำฝันอ่ะขึ้นไปดูไปดูในกระท่องในส่วนอย่างนี้ขึ้นไปแล้วก็เปิดดูเปิดดูเปิดดูก็เห็นเลขเนี่ยที่ว่าเห็นชัดสุดก็ที่ว่าเห็นอยู่ในทงนะแต่มันก็มีหลายเลขห้าสามห้าสี่อะไรเงี้ยมันก็มี แล้วก็มีเจ็ดซีอะไรมันก็มีรายเลขอยู่มีมีรายเลขในทงเน่เาปิดเปิดเปิดมันก็มีรายเลขอยู่มันก็จําไม่ได้ความฝันมันก็เยอะคเปิดเพราะทงกับใส่เขนต้องต้องไปดูที่ที่ตําหนักเนาําหนักของบหนักของบูคำแสนมีทงก็รว่าจะไปอยู่ในว่าจะไปเดี๋ยววันวันงานกรับว่าจะไปดูทงว่าเลขต้องเขียนว้ในทงแต่ไม่รู้ว่าเลขเลขตัวไหนจะไปดู ถ้าเห็นเลขแล้วก็เองจะซื้อตัวนั้นเลยใช่ไหมนั่นนเลยี่ก็ยังไม่ดึงลอตเตอรี่ก็ดึงก็ดึงแค่เลขที่บ้านเพราะเลขที่บ้านก็ดึงปกติอันนี้คือให้เป็นครับอันนี้ก็ให้เป็นแนวทางเป็นแนวทางก่อนเนาะไอ้เลขตัวนี้คือปูปูขาวน่ะเขาเขียนใส่กระดาษมาเขาเขียนมากระบอกว่าเลขนี้มันออกออกออกหน้ากระบอกบอกตัวนี้ปูขาวครับปูชุดขาวหรือว่ายังไงคะปูไม่รู้ ทางนี้เรียกแต่ภูเขาเพราะว่าแกจะเป็นคนแก่ๆและใส่ชุดขาวตลอดคนยาวตรงนี้เลยใช่ไหมคะครับตรงนี้เลยนะครับก็จะเรียกแต่ภูเขาก็ฝันทางสมาธิอะไรเห็นก็จะคุยกับแกก็แกให้เรียกแต่ภูเขาก็เรียกแต่ภูเขาตลอดเรียกแต่แกภูขาภูเขาก็เห็นแกแกก็อยู่ในถ้ำนี่แหละเห็นแกอยู่ในบริเวณนี้เพราะว่าเห็นแกประจตั้งแต่แรกเลยมาก็เห็นเห็นภูเขาก็เรียกแต่ภูขาภูเขามาตลอดก็แกบอกว่าเลขตัวนี้ ออกเลขหน้าแต่ว่ามันก็ไม่ในแปดมุกทีบางทีเกโบกมาคบเลขมันอกเลขท้ายก็เอาก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาทั้งหน้าทั้งหลังก็เอาเลยเนาะก็ตัวนี้หกแปดสามครับหกแปดสามก็ยังตื่นมาก็ยังเขียนไว้ที่บ้านเขียนเอาไว้โอเขียนตัวนี้ใช่ไหมคะเขียนตัวนี้ค่ะแล้วก็ตัวเองก็ดึงก็ตัวนี้ก็ฝันเนี่ยที่ว่าอยู่ในทงอ่ะที่ตัวเองเห็นอายุข้างบนธงเลยแต่ว่าตามตามที่ว่าทงพับถ้าตีเป็นความฝันก็จะตีเป็น เขายังไม่เขียนให้เพราะว่ายังไม่เขียนเพราะว่ามันยังไม่แน่นอนค่ะเดี๋ยวให้ไปก็มันหลายเลขค่ะก็ให้เป็นแนวทางแค่นี้ก่อนเนาะก็ให้เอฟซีช่วยใบเอาแกเอาตีเอาน้องคนเด็เพราะว่าทงทงก็พับทงพับสามเหลี่ยมไว้บนผานค่ะแล้วทำบุญตีก็ตีสามแปดแปดสามอะไรเงี้ยก็ตีก็เป็นทงแปดสามได้ครับแล้วก็ทงถ้าทงพงกรตีเป็นแปดเก้าทงเพราะว่าทงงจะอยู่สูงเลยค่ะเพราะว่าส่วนมากแล้วความฝันของพี่แดง ฝันตองวดนี้พี่นงจะฝันแม่นมากเลยนะคะครับก็จะฝันก็จะมาบบกนี้รอบแรกอ่ะเข้าเลยเนาะเข้าเลยรอบแรกเขาก็จะเขาจะมาบบกถ้าฝันตอนแรกน่ะหวยเอาปุ๊บเย็นนั้นน่จจะฝันจะฝันแล้วก็จะจำมาไว้เลยแล้วหลางๆมาเขาก็จะฝันฝันมาลักษณะคล้ายๆกันแล้วก็จะมาจับเอาเลขเลขตัวเดิมถ้าถ้าก็ฝันเปลี่ยนก็จะจับเอาตัวเลขตัวใหม่แต่ที่ผ่านมาก็ฝันย่ำๆเนาะย่ำๆตัวเดิมครับ ซ้ำๆซ้ำๆจำซำตัวเดิมก็อันนี้ก็ที่เขาเขียนที่เห็นอันนี้เขียนอยู่ในธงแล้วก็จะไปดูที่บ้านภพวงแซนที่สำนักเขาอีกทีหนึ่งในธงเขาว่าเขาเขียนเลขอะไรบ้่งความฝันของพี่แนงก็เข้าสามตัวโตดครั้นสองงวดแล้วเนาะครสองงวดแล้วติดติดกันบนล่างเลยเนาะพี่เนาะงวดก่อนนู่นน่ะเนาะครับงวดก่อนนู่นก็บนล่างค่ะงวดนี้ก็บนล่างเนาะงวดนี้าะใต้สามตัวต้นแล้วก็บนล่างอีกบนล่างใช่ ถูกมาเลยเข้ามาเลยนี่ก็ตัดเล่นเอาก็ตัดเอาแปดสามก็ได้แปดหกอะไรเงี้ยถ้าไม่ไม่ชอบอย่างเงี้ยเขาดึงเราดึงไข่ก็ได้ชอบดึงไข่แล้วก็ดึงไขเอาคจับไข่เอาครับเพราะเลขเลขมันไม่เยอะว่าให้เอฟซีไข่เอาที่เราชอบเยอะเราชอบสีเจ็ดเงี้ยแล้วก็ตัดเป็นสีเจ็ด ถ้าชอบแปดห้าเราก็ตัดมาเป็นแปดห้างี้ยไขว้ห้าสามอะไรเงี้ยนะถ้าเราชอบดึงดึงก็เราดึงมาห้าสามแนวเฉียงแนวนอนแนวตั้งเนาะถ้าถ้าเป็นเป็นทางนี้จะซื้อก็จะซื้ออยู่สามแปดแปดห้าแล้วก็แปดสี่แปดเจ็ดอะไรเงี้ยนะจะซื้อถ้าเป็นพี่แนงซื้อถ้าจะถ้าทางนี้จะซื้อเน้นๆก็เน้นๆก็สามสามแปดแล้วก็แปดห้าแล้วก็สี่ห้าอะไรเงี้ยเน้นๆเพราะว่าสี่ห้าก็เป็นเลขอายุด้วย อายุของพี่แนงเนาะครับสี่สิบห้าสี่สิบห้าปีก็จะซื้อตลอดสี่ห้าซื้อตลอดเนาะครับรวอายุเต็มสี่สิบห้าแล้วแล้วเห็นที่ที่องค์แม่ธรณีก็ไม่ออกเนาะสี่ห้าเนาะแต่ไปออกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดก็จะมางวดนี้ที่ที่องค์กรกลมเนาะเราก็ไม่ไม่ตีเป็นไอ้กลมเนาะเพราะตอนแรกก็เห็นหกเนาะคหกคือดินอะอยู่ดินแอะมันมันเหมือนเลขหกอะเลขหกมันขึ้นมาขึ้นมาชัดๆเลยนะ งวดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็มีรอยเท้าวันนั้นเอ็ดไม่ได้มาเนาะไมาในโค้งสุดท้ายน่ะแล้วมีเลขหกแล้วก็มีรอยเท้าเนาะพี่เนาะรอยเท้าเอ็ดมินีก็ตีเป็นศูนย์หรือตีเป็นเจ็ดก็ได้เจืองก็เจ็ดอย่างเงี้ยน่ะภาษาเขมรน่ะภาาษเขมรเราตีง่ายๆนะใช่ตีไทยด้วยเขมรด้วยแต่ว่าก็ตีเป็นรอยเท้าเจืองเจ็ดก็เจ็ดน่ะเจ็ดศูนย์ค่ะแล้วรอยเท้าก็ศูนย์ศูนย์มันศูนย์นาะมังค่ะก็เลยตีเป็นหกศูนย์เจ็ดจริงๆน้ำน้ำในโอ่งแม่ธรณีไม่เคยแห้ง เพราะว่าขายเลขเสร็จก็ตัวเองเป็นคนตักน้ําเข็นน้ำมาใส่ใส่เสร็จก็ได้พึ่งเลขพึ่งอกแล้วก็มาดูน้ําแห้งปกติก็ไม่เคยแห้งแหลแม่ทนีจะให้ตัวเลขเนาะให้ตัวเลขแต่เราไม่เป็นไม่เป็นดูไม่เป็นแล้วทั้งไฟไหม้ด้วยนั้นเนาะใช่ตม่ได้ก็ถูกไ้ก็ ทางทูบมันเป็นปฏิกิริยาก็ไหม้ด้วยทางการทูบการอะไรก็ไหม้ด้วยก็เหมือนว่าเขาโชว์ว่าเห็นว่าเล่หมันอยู่ตรงนี้อะไรใช่ค่ะจะบอกเป็นในๆนะเนๆะจ่ว่าเราเราไม่ตีไม่เป็นตีเป็นครับเลาวเราก็กำลังกินข้าวด้วยวันนี้วันี้อะไว่ามืดแล้วฝนจะตกแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะมืดแล้วเอสเอสจ้องเอสสู้สู้เพื่อเอดจีเนาะฝันฝันก็ฝันไม่เยอะฝันฝันนั่นแหละ ได้ไปเห็นธงต่ปูขาวก็บอกว่าเลขเลขมันออกแล้วเลขตัวนี้ก็บอกเลขออกแล้วเลขเลขตัวเลขหน้าทีนี้ก็ก็บอกว่าถ้าอยากเห็นเลขอ่ะไปดูในธงธงอยู่บ้านบ้านปูมแซนเขาอ่ะแต่ว่าตามในความฝันก็ขึ้นไปอยู่ในกระท่อมตรงโซนยางเลยแหละขึ้นไปแล้วก็เป็นกระท่อมกระท่อมสมัยก่อนน่ะกระท่อมอยู่แค่เอว่ะเลวกปูไม้ไผ่ปูไม้กระดานเล็กๆน่ะแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เหมือนเขามีหิ้งเขา บูชากะมีพระมีมีอะไรขึ้นบูชามีพวกแกมีอะไรมีเสียนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปนั่งแล้วก็ไปนั่งไหว้พระไหว้เสร็จก็ไปเปิดดูในธงธงก็พับอยู่บนบนผ่านพันใหญ่แล้วก็พับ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 หลายหลายชั้นก็ตัวเองก็ชอบถ้าชอบก็ชอบแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าอะไรเงี้ยเพราะว่าธงธงธงทางนี้จะตีเลขสูงธง ถ้าตีเป็นเลขก็ตีเป็นแปดเก้าแล้วก็ถ้าพับพับสามเหลี่ยมก็ตีเป็นสามก็ผ่านก็แปดอยู่แล้วถ้าตัวเองถ้าตีก็ตีเป็นแปดสามแปดเก้าต้องตามโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเนาะแค่นี้เนาะวันนี้เนาะให้เป็นแนวทางไปก่อนนะคะสามตัวสองหางนะคะหกแปดสามกับเจ็ดสี่ห้านะคะกับความฝันของพี่แนงนะคะซึ่งเป็นฝันที่แม่นมากๆนะคะขอบคุณพี่แนงมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะัอให้ตะเลขเข้าอีกนะพี่เนาะ เอยังได้กับพี่อยู่ค่ะโอนเงินมาห0าอยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับส,สวัสดีครับ <c oughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง Youtube คนสุรินทีวีอยู่นะครับ <Wow. S 1> กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อน <c oughs> กดตรงสีแดงๆเลยครับ <c oughs> เพื่อบให้พลาดข่าวสารอีกนิดหนึ่งกดรูปกระดิ่งให้น้ำแนครับรูปกระดิง่งกิ้ิงกิ้งกิงกิ้ง กดน้ำคำผูกลงคลีบย่ำได้ทันสิบบดิาพาดคีบและสิบบดิาพาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทีวีครับผมก็ <Yeah>. oh. ขอบคุณลหลายๆสำหรับกุติกดครับผมขอบคุณครับ